ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หาดใหญ่นะครับกำลังจะเดินทางกลับนะมาเป็น guest speaker นะครับ แล้วก็ได้แวะมาไหว้พระนะครับ กับคุณนุกธนสิทธิ์นะครับแล้วก็พี่ต้นนะครับ สุดยอดมากๆครับนี่ เย่ upline เราครับ ไหว้พระเสร็จเรียบร้อย สวยมาก ๆ เลยนะครับ ก็อยู่บนยอดเขาเลยนะครับ เราสามารถเห็นวิวตัวเมืองหาดใหญ่นะครับ ก็คือได้ครบเลยนะครับ คือตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่า อ่า พระพุทธมงคลนะครับ มหาราชนะครับ สุดยอดมากๆ upline เราก็ได้อธิษฐานนะครับ ผมก็ไหว้เรียบร้อยแล้วสุดยอด นี่เดี๋ยวเรามาดูวิวหาดใหญ่ สวยมากๆ